มาดูถังน้ำหมักรสเปรี้ยวของแคทกันนะจ๊ะ เป็นถังน้ำหมักพืชผักผลไม้นะคะ ผลไม้ทุกชนิดที่มีความสุกหอมหวานจะอยู่ในถังนี้ทั้งหมดจ้ะ เรามาคนกันดู ตอนนี้ก็คือเขาเปื่อยยุ่ยย่อยสลายดีนะคะ ที่เป็นเศษใหญ่ ๆ ก็จะนอนอยู่ข้างล่าง ส่วนที่มันโดนย่อยแล้วก็จะอยู่ด้านบน อันนี้ใช้ลดบำรุงพืชผักผลไม้ที่เป็นไม้ดอกไม้ผลนะคะ จะดีมากๆเลยจ้ะ แล้วก็กลุ่มพืชตระกูลเบอร์รี่ที่แคทปลูกอยู่นะคะ วันนี้จะมาเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ที่เป็นสูตรแดงตับกึ๋นไก่ธาตุเหล็กค่อนข้างสูงนะคะสำหรับสูตรนี้จะเทลงไปจำนวน1ขวดค่ะ จะหมั่นเทอย่างนี้ทุกเดือนนะคะ เป็นการเร่งย่อยค่ะ เร่งย่อยแล้วก็เพิ่มคุณค่าเพิ่มประโยชน์ให้กับน้ำหมักพืชผักผลไม้ของแคทนะคะ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็ปิดฝาจ้ะ แคทจะทำแบบนี้เดือนละ1ครั้งนะคะ